สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับรายการ RO Guide เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องของเวลาร่ายในเกมกันครับก็เวลาร่ายในเกมนะมี การปรับเปลี่ยนนะครับค่อนข้างเยอะจากตอน patch Classic มาเป็น patch Renewal ก็หลายคนนะครับจะไม่รู้นะว่ามันมี Fix Cast Time ด้วย ส่วนของเซิร์ฟ Revo เนี่ยมันถึงจะเป็น patch Revo ก็ตามที่มีการผสม Renewal แต่ว่าเซิร์ฟ Revo นะครับเขาตัด Fix Cast Time ออกทั้งหมดยกเว้นสกิลปายานั่นเองครับที่ยังมี Fix Cast Time อยู่ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องนี้ หลายคนก็จะสัมผัสเรื่องของความเร็วในการร่ายได้จากพวกกด max ของพีทหรือการกดโยน SP แต่งงานอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะแล้วก็รวมถึงการร่าย Storm Gust สุดช้า Meteor สุดช้าอะไรพวกนี้ต่างๆนานา ซึ่งอาชีพสายพวก Warlock จอมเวทต่างๆนานาเนี่ยจะโดนหนักสุดนะครับ เพราะว่า Warlock จะมี Fix Cast Time ประมาณ 1 วิ อ่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Fix Cast Time ก่อนนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะผมจะ แสดงให้เห็นก่อน อ่ะอันนี้นะครับสำหรับการ test นี้เนี่ยผมจะ test ด้วยสกิล Jupiter นะครับ Jupiter เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงในเซิร์ฟอินเตอร์เพราะว่ามีการ rebalance สกิลมานะครับใน patch ของเกาหลีเนี่ยจะมีการ rebalance ก็สกิลนี้นะครับจะลดเวลาร่ายเหลือ 3.8 วิ แล้วก็ลด fix cast เหลือ 0.5 วิ จากแต่เดิม fix cast เนี่ยมากถึง 1 วิกว่าๆเลยนะอ่ะทีนี้เราจะ test ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะ test ด้วยการ ลดร่ายปกติก่อน 100%นี่นะครับไอเทมที่ใช้ทำนะครับก็จะมี Imperial Glove นะครับลดเวลาร่าย 10%ใส่การ์ดเบอร์สบับลดเวลาร่าย 30%นะครับใส่ 2 ข้างเป็น 80อ่ะเทียร่านะครับใส่การ์ด KK ตีบวก 10 ด้วยครับก็ลดเวลาร่ายเท่ากับ 10% แล้วก็มีปีกดำนะปีกดำ off spell 5นะครับลดร่ายอีก 10%อันนี้เดี๋ยวแถมให้ครับนี่เลยครับ Diablo Wing ไม่มีคุณสมบัติอะไรนอกจาก All Stat 10 แต่มันใส่ Dark Illusion ครับก็ลดเวลาร่ายไปอีก 10 เปอร์รวมทั้งหมดแล้วผมลดร่ายมา 110 เปอร์นะ ก็จะเห็นได้นะครับว่าสกิลพวกนี้นะมันยังมีหลอดร่ายอยู่นะครับเห็นไหมหลอดร่ายเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือ Fix Cast Time ครับนี่คือสิ่งที่พูดถึง แล้วถามว่า Fix Cast Time ลดได้ด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ 1 Secrement ของ Bishop นะครับสกิลนี้จะทำการลด Fix Cast 50% 2 นี่เลยครับ Need Hawk Shadow ครับผมลด Fix Cast 50% เฉพาะอาชีพสาย Wizard เท่านั้น Sorcerer ไม่มีผลนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 นะครับก็คือ Fenrir Card ครับลด Fix Cast 70% ต้องเป็นเฟนเรียแท้นะเฟนเรียปลอมไม่เอานะครับ weak เฟนเรียนะ แต่ fix cast พวกนี้ครับมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ มัน ไม่มีผลซ้อนทับ อย่างเช่นสกิล Radius นะครับสกิล Radius เนี่ยสำหรับ Warlock นะมันเป็นสกิลที่ลด fix cast time เว้ยถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวล3ใช่ป่ะมันจะลดเวลาไล่ fix cast 15% แต่ถ้าเราเอามาใส่กับเฟนเรียเนี่ย15บวก70จะเป็น85ใช่ป่ะแต่วิธีคิดมันไม่ใช่นะครับวิธีคิดคือ ถ้าอันไหนมีค่ามากกว่าให้ยึดค่านั้นค่าเดียว สมมุติว่าผมใส่เฟนเรีย คู่กับการใส่ มังกรแดง เวลาไล่จะไม่ได้ลดลงครับมันจะลดแค่ 70% เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นี่นะการใส่ Spell Master นะครับก็คือลด fix cast 50% เว้ย ไล่รัวๆคุณเห็นไหมว่ามันจะมีหลอดอยู่นิดนึงนะครับประมาณนี้ แล้วถ้าเราใส่ Power Ward หรือก็คือเฟนเรียนะ อันนี้ยังลดไล่100 เปอร์อยู่นะเพราะว่ามีอันนี้10 เปอร์นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่า เฮ้ยมันเร็วขึ้นเว้ยมันเร็วขึ้นแสดงว่ามันต้องซ้อนทับแน่ๆเลยก็คือเอาไปลด70เสร็จแล้วก็ลดอีก 50% เป็น15เปล่าครับไม่ใช่มันคือผลลด 70% การลด 70% ของเฟนเรียเนี่ยมันจะทำให้เราไล่เร็วขึ้นมาก แล้วถ้าถามว่าทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนี้ทำไมผมไม่เอาบีช็อปมากด C c a m e n ใส่เพราะมัน on 2จอไม่ได้นะครับในซาคายแต่ผมมีวิธีแก้ครับก็คือ OCP จ๋าช่วยพี่ด้วยนะครับนี่ครับเซต OCP ของเซิร์ฟอินเตอร์นะครับช่วยผมได้ครับก็คือการใส่ Survival Off เนี่ย เดิมๆเนี่ยนะ ATK 2 MATK แล้วก็ลดเวลาไล่ 3% เว้ยแต่เมื่อคุณใส่คู่กับมัฟ มันจะทำการลด fix cast 50% วิธีการ test ง่ายมากนะครับก็เราก็ใส่อันนี้เข้าไปแล้วก็ใส่ Spell Master นะครับ Dark Illusion ให้ลดไล่100 เปอร์ แล้วเรามาดูความแตกต่างกันนะอ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราใส่แค่เสื้อ Nidhogg เว้ย 50% ดูนะ อ่ะนี่คือ Nidhogg 50% นะครับ ทำไมมันกระตุกกระตุกอ่ะ Nidhogg 50% ครับนี่อันนี้คือ Nidhogg 50% นะครับเสร็จแล้วก็ มาใส่แมน อ่ะถอดเสื้อออก นี่คือเวลาไล่ 50% เหมือนกัน ทีนี้ครับเรามาใส่ด้วยกันเลย เรามาใส่ด้วยกันนะจะรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้เร็วต่างกันเลยครับมันไม่ได้เร็วต่างกันเลยเว้ยคือเรียกได้ว่าความเร็วในการไล่นี่เท่ากันเลยนะครับไม่ได้เร็วขึ้นเพราะว่า fix cast time นั้นถ้าลดเป็นเปอร์เซ็นต์ มันจะนับอันที่ลดมากที่สุด ถ้าเราใส่เฟนเรียเนี่ยมันก็จะได้ 70% ถ้าเราใส่ Nidhogg ก็จะได้ 50% ถ้าเราใส่ OCP เราก็ได้ 50% หรือถ้าเรามีบิชอปมากด C c a m e n มันก็ได้ 50% โดยที่ไม่ต้องใส่การ์ดแล้วถ้าแบบนี้เนี่ยเราจะทำไร้หลอดได้ไหมเพราะว่า fix cast เนี่ยมันไม่ได้บวกกันเป็น 50 50 เป็น 100 ใช่ไหม50บวก50 มันได้ 50 เว้ยอ่ะมีครับมีวิธีทำให้เป็นเราไร้หลอดได้ครับนั่นก็คือ อ่ะถอดก่อนนะถอดก่อนถอดก่อน นี่ครับตัวช่วยของเรานั่นก็คือเทม DEX นั่นเองครับ ดู status ผมนะ DEX 120นะครับ ก็จะได้รับผลของการลด fix cast 0.5 วิ ซึ่ง skill จูเนี่ยจะมี fix cast 0.5 วิเว้ย เราก็สามารถที่จะไร้หลอดได้ ไร้หลอดได้นะครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นความแตกต่างอย่างหนึ่งของการลด fix cast เป็นวินาทีก็คือมันบวกกัน สมมุติคุณมีของลด fix cast 0.5 วิ 2 ชิ้นเนี่ย เอา 0.5 วิบวก 0.5 วิจะได้ 1 วินาทีครับ แล้วถามว่ามีไอเทมอะไรบ้างในเกมที่ลด fix cast ได้นะครับ ก็จะมี Temporal Deck Boot อย่างนี้เลย แล้วก็มี Foxtail คาบนะครับ จากนั้นในอนาคตก็จะมีหมวกแลบที่เอาไป off Magic Essence ได้นั่นเอง ก็สำหรับส่วนนี้นะครับก็อาจจะต้องรอในอนาคตแลบ5เข้านะครับเหล่า Warlock ถึงจะสามารถที่จะทำไร้หลอดได้ ส่วน Sorcerer นั้นจะมีลูก summon ลมครับที่สามารถลด fix cast ได้ 1 วิ ดังนั้น Sorcerer จะสามารถไร้หลอดได้ตั้งแต่แรกเลยนั่นเอง แล้วทีนี้ครับก็มีอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนถามเข้ามามากว่า พี่ครับ เราอัพ AGI เนี่ยเพิ่ม Attack Speed มันจะทำให้เวทเราออกเร็วขึ้นไหมเป็นคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ก็จริงๆแล้วจะบอกว่ามันมีผลต่อเมื่อคุณไร้หลอดไร้ดีเลย์ ถามว่ามีผลยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกัน อันนี้มันจะหน่วงนิดหน่อยเพราะผมอยู่เซิร์ฟอินเตอร์นะมันก็จะมีความหน่วงมากกว่าปกติ อันนี้คือการใช้แบบนี้นะครับปกตินะ Attack Speed 177 นะครับ ก็จะดูไม่เร็วมาก ทีนี้ผมมากด buff กันดีกว่า 182 183 185เพิ่มขึ้นมา 10 กว่าๆเอาละครับ ก็น่าจะเร็วขึ้นแล้วล่ะ เห็นไหมเห็นไหมว่ามันเร็วขึ้น อันนี้เป็นที่ความหน่วงเซิร์ฟนะครับ แต่ก็คือพอที่จะทำให้เห็นผลได้ว่าเร็วขึ้นมาก จากการที่ Attack Speed เราเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานั้นสามารถทำ Attack Speed 193 ได้แล้วก็มันก็จะเร็วสุดๆเดี๋ยวผมไปทำ193 มาให้ดูกันดีกว่านะครับเอาละครับ แล้วนี่ก็ผมไปทำของมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็เรามาลองที่ Attack Speed 183 ไร้หลอดดูก่อนนะครับ ไร้ดีเลย์ด้วย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมถึงขั้นใช้มาโครมาช่วยกดเลยนะ เพื่อความเร็วสูงสุดในการทำการไล่ไวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำเป็น 193 กันครับ กดปรับให้หมดเป็น 193 นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเราจะไล่เร็วได้ขนาดไหน นี่มันคือความเร็วที่เร็วมากขนาดติดความหน่วงจากการที่ on ตัวไปที่เซิร์ฟอเมริกานะครับแต่เรายังไล่เร็วขนาดนี้นะก็ผมสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่า Attack Speed เนี่ยมีผลกับการร่ายเวท แต่ในกรณีเคสที่ คุณนั้นสามารถทำไร้หลอดได้อ่ะเดี๋ยว เราเอา fix cast ออกแล้วกันแล้วเราให้เหลือเวลาไล่ไว้นะครับ เวลาไล่ตัวนี้ไม่ได้เอานี้แล้วกันอ่ะถอดเบอร์ออกนะครับแล้วก็เป็น Attack Speed 193 เหมือนเดิมแล้วก็กดใช้ดอกเหลืองนะครับอ่ะ นี่นะครับก็ จะเห็นได้นะครับว่ามันก็ยังเรียกได้ว่า มีผลแต่ยังไม่เท่ากับตอนที่เราไร้หลอดถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองลด Attack Speed ลงแล้วกันนะ อ่ะลดลงนะครับเป็นประมาณนี้แล้วก็ เรียกได้นะครับว่าในระหว่าง 185 กับ 193 แล้วมีหลอดเนี่ยความเร็วในการไล่เวทนะครับไม่ค่อยแตกต่างกันแต่ว่ามันจะไปแตกต่างกันจนมีผลชัดเจนเลยคือตอนที่เราไร้หลอดไร้ดีเลย์นะครับประมาณนี้ซึ่ง skill จูนี้สามารถทำได้ด้วยเงื่อนไขของมันก็คือไร้ดีเลย์แต่แรกนะครับเอาละครับก็หวังว่านะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับผู้เล่นทุกคนนะครับสามารถจะตอบโจทย์ในเรื่องของการไล่เวทการอัพ AGI ลด delay ที่ชอบมาถามกันนะครับว่าเฮ้ยผมสามารถอัพ DEX ลด delay ได้ไหมครับอัพ AGI ลด delay ได้ไหมครับก็บอกเลยนะครับว่าไม่ได้นะครับ AGI ทำได้แค่เพิ่ม Attack Speed นะครับลด Motion Delay ส่วนค่า DEX จะทำได้แค่ลด Variable Cast นะครับส่วน Fix Cast คุณจะต้องมีไอเทมเฉพาะ ก็ ต้องแยกกันนะครับมันจะเป็น 3 ส่วนนะครับที่มีผลกับการร่ายเวท 1 ก็คือ Motion Delay 2 เวลาร่ายผันแปรแล้วก็ 3 Fix Cast นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบายครับผม